พี่เอกเขาลืมไปแล้วเหรอว่าวันนี้วันที่เท่าไหร่เรื่องแม่ที่คุยกันไว้ลืมไปแล้วมั้ง
นี่แกจะบ่นอะไรของแกเนี่ย เลยมาไม่กี่วันจะเป็นอะไรไป
ทำไมผมถึงบ่นไม่ได้ก็คุยกันแล้วว่าดูแลแม่กันคนละเดือน
ไอ้เต๋อกับไอ้ทรายยังไม่เห็นว่าอะไรเลย
ถึงเวลาที่ใครต้องดูแลคนนั้นก็ต้องเอาไปดูแลสิ
ผมว่าเลิกพูดอะไรที่มันไร้สาระดีกว่า เอางี้เราทุกคนมาจับฉลากกัน
ไอ้เกมหลอกคนง่ายๆแค่นี้แกคิดว่าพี่ไม่รู้เหรอ
เถียงกันไปก็ไม่มีประโยชน์ แม่สบายใจไปบ้านใคร ก็ปล่อยให้แม่ไปเองเถอะ
พี่เอกพี่เอกออกมาเดี๋ยวนี้
มีอะไรเหรอเปาเอะอะเสียงดังมาแต่ไกลเลย
นี่พี่สะใภ้พี่เอกเขาลืมไปแล้วเหรอว่าวันนี้วันที่เท่าไหร่เรื่องแม่ที่คุยกันไว้ลืมไปแล้วมั้ง
นี่แกจะบ่นอะไรของแกเนี่ย เลยมาไม่กี่วันจะเป็นอะไรไป
ทำไมผมถึงบ่นไม่ได้ก็คุยกันแล้วว่าดูแลแม่กันคนละเดือนพอถึงเวลาพี่กลับผิดคำพูด
ไอ้เต๋อกับไอ้ทรายยังไม่เห็นว่าอะไรเลย ทำไมแกขี้บ่นขนาดนี้เนี่ย
พูดง่ายเนาะนี่มันแม่ผมทำไมผมถึงบ่นไม่ได้
ใครว่าหนูไม่สนใจ ถึงเวลาที่ใครต้องดูแลคนนั้นก็ต้องเอาไปดูแลสิ
ได้ทราย ถ้าแกจะพูดขนาดนี้ วันนี้เราทั้งสี่พี่น้องก็มานั่งคุยกันให้รู้แล้วรู้รอดกันไปเลยว่าสรุปแล้วเนี่ยจะเอายังไง
ดีจะได้ไม่ต้องมาผิดนัดกันแบบนี้เดี๋ยวหนูโทรเรียกน้องเต๋อมาตอนนี้เลย
ดี
จะเอาไงว่ามาเลย
ทุกเดือนอ่ะจะมีวันที่ไม่เท่ากัน บางเดือนมีสามสิบเอ็ดวันบางเดือนมีสามสิบวัน บางเดือนมียี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้าวัน เราจะแบ่งเป็นเดือนไม่ได้มันไม่เท่าเทียมกัน
แล้วพี่จะเอาอะไรมาเป็นมาตรฐานล่ะคนละปีเหรอ ผมว่าไม่โอเคอ่ะมันนานไป
ใช่ถ้าแบ่งเป็นปีอะนานไปหนูก็ไม่เห็นด้วย
ผมว่าเลิกพูดอะไรที่มันไร้สาระดีกว่า เอางี้เราทุกคนมาจับฉลากกัน ใครได้คำว่าแม่ คนนั้นก็พาแม่ไปอยู่ดูแลด้วย ผมจับก่อนแล้วกันเพราะผมเป็นลูกคนสุดท้อง นี่ไง คำว่าแม่ ทุกคนก็เห็นกันแล้วใช่ไหม ทุกคนไม่ต้องแย่งกันละเดี๋ยวผมพาแม่ไปอยู่ด้วย
หยุดก่อน ไอ้เกมหลอกคนง่ายๆแค่นี้แกคิดว่าพี่ไม่รู้เหรอ ไหนแกลองอธิบายให้พี่ฟังดิ ว่ามันหมายความว่ายังไง
ใจเย็น เรื่องแค่นี้เองทำไมต้องใช้อารมณ์กันด้วย นั่งลงก่อน เราพี่น้องกันมีอะไรก็ค่อยๆคุยกันสิ
นี่พี่สะใภ้ นี่มันเรื่องของครอบครัวผมพี่อย่ามายุ่ง
นี่เป่า พี่แต่งงานกับพี่ชายแกขึ้นชื่อว่าพี่สะใภ้พี่ก็เป็นคนในครอบครัวเหมือนกันหรือเปล่า ใช่ไหมเต๋อ
พอได้แล้ว พี่ทุกคนไม่ต้องแย่งกัน ตั้งแต่เล็กจนโตแม่เป็นห่วงผมที่สุดเพราะผมเป็นลูกคนสุดท้องมีอะไรอร่อยๆแม่ก็จะเก็บไว้ให้ผม แม่อยู่กับผมเหมาะสมที่สุดแล้ว
เต๋อ นี่แกพูดแบบนี้ได้ไง เราทั้งสี่อ่ะมีใครบ้างที่ไม่ใช่แม่เลี้ยงมาเองกับมือ
ถ้าจะพูดแบบเนี้ยแม่ก็ต้องเอ็นดูหนูมากที่สุดเพราะว่าหนูเป็นผู้หญิงคนเดียวของครอบครัว ตั้งแต่เล็กจนโตแม่ซื้อของให้หนูมากที่สุดของพี่ๆอ่ะก็ต้องวนๆกันใช้
ของทุกคนยังธรรมดาไปของผมนี่สิยิ่งใหญ่ที่สุด พ่อแม่ส่งผมเรียนจนจบแค่คนเดียว ถ้าแม่ไม่รักผมมากที่สุด ทำไมผมถึงเรียนจบแค่คนเดียวล่ะ
พอได้แล้ว เถียงกันไปก็ไม่มีประโยชน์แม่สบายใจไปบ้านใครก็ปล่อยให้แม่ไปเองเถอะ ถ้าแม่ได้มายินลูกๆเถียงกันแบบนี้แม่คงเสียใจแน่
นี่พี่สะใภ้พี่พูดอะไรของพี่เนี่ยแม่ไปบ้านไหนแล้วไม่สบายใจบ้างไม่มีหรอก นี่เราทุกคนก็เป็นลูกของแม่เหมือนกัน
อันนี้ก็ไม่ได้อันนั้นก็ไม่ได้สรุปจะเอายังไง จะแบ่งเป็นนาทีเลยไหมหรือวินาทีเลย
โถน้องพี่ อย่าแย่งพี่เลยได้ไหม แม่เราแก่ขึ้นเรื่อยๆทุกวัน พี่อยากดูแลแม่จริงๆ
นี่พี่เอกนี่พี่พูดแบบนี้ไม่เห็นแก่ตัวไปหน่อยเหรอ พี่อยากอยู่กับแม่นานๆแล้วมีใครบ้างที่ไม่อยู่กับแม่นานๆ
ใช่ พี่อย่าเห็นแก่ตัวดิ รีบบอกมาเลยนะเอาแม่ไปซ่อนไว้ที่ไหนบอกมาเดี๋ยวนี้
เบาเสียงหน่อย แม่ได้มายินเข้าแม่จะรู้สึกยังไง เราตกลงกันได้ก่อนแล้วค่อยไปคุยกับแม่
ทุกคนก็อยากอยู่กับแม่แล้วอย่างเงี้ยเราจะตกลงกันยังไง
ใช่ แม่ก็มีแค่คนเดียวแล้วเอาไงล่ะทีนี้
ถ้าเหมือนตอนเด็กก็คงดีเนาะ เราได้อยู่บ้านเดียวกัน
ใช่ครับพอพี่พูดถึงตอนเด็กอยากย้อนเวลากลับไปเป็นเด็กเลย
ใช่ ตอนนั้นเราไม่รู้อิโหน่อีเหน่อะไรกันเลย
และเราทุกคนก็ยังไม่ได้แยกย้ายกันออกไป
เอางี้ไหมน้องพี่ ต่อจากนี้ไปอ่ะแม่จะไปบ้านไหนก็ให้แม่เป็นคนเลือกเองเลย ส่วนลูกๆอย่างเราเนี่ยแค่แวะไปหาแม่บ่อยๆแค่นี้ก็เหมือนได้ดูแลแม่แล้ว
ใช่ แม่สบายใจไปบ้านใครก็ปล่อยให้แม่เลือกแม่มีความสุขลูกๆอย่างเราทุกคนก็มีความสุข
ดีครับ งั้นตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ถ้าแม่อยากไปอยู่บ้านไหน ก็แล้วแต่แม่เลยเราจะไม่บังคับแม่
ผมเห็นด้วยครับ
หนูก็เห็นด้วยค่ะ
งั้นวันนี้เรามาฉลองกันหน่อย เดี๋ยวพี่โชว์ฝีมือเอง
งั้นเดี๋ยวพี่ไปเตรียมอุปกรณ์ให้นะ
งั้นเดี๋ยวหนูไปช่วยเลือกซื้อผัก
เดี๋ยวผมไปช่วยถือของครับ
เฮ้ยทุกคนรอผมด้วย
เปา เดี๋ยวแกมาหั่นผักให้พี่นะ
ครับ
เต๋อแกไปล้างผักนะ
ได้ครับ
ส่วนแก ไปช่วยพี่สะใภ้นะ
โอเคค่ะ
เริ่มได้ ทุกคนพร้อมไหม
พร้อม
สามสองหนึ่ง
แม่ครับ
กินข้าวด้วยกันไหมครับ
อ้าว เป่าเตอไซ จะมาทำไมไม่บอกแม่อะ แม่จะได้เตรียมกับข้าวไว้รอ
แม่ครับแม่ไม่ต้องเตรียมอะไรทั้งนั้นครับเพราะผมเตรียมไว้ให้แม่หมดแล้ว แม่ครับ ขอบคุณแม่มากนะครับ ที่ส่งผมเรียนจนจบ
แม่คะ หนูก็ขอบคุณแม่นะคะที่เลี้ยงดูหนูเหมือนเจ้าหญิงคนนึงเลยค่ะแม่
แม่ครับ ขอบคุณแม่นะครับที่เป็นห่วงผมมากที่สุด
แม่ครับ ขอบคุณแม่นะครับที่คอยเลี้ยงดูพวกเรามาเป็นอย่างดี ต่อจากนี้ไปแม่อยากจะไปบ้านใครอยากไปกี่วันแม่บอกเราได้เลยนะครับเราพร้อมส่งแม่ไปทุกที่ที่แม่สบายใจครับ
แม่อยากไปทุกบ้านเลยวันหนึ่งไปได้ทุกบ้านยิ่งดี แม่อาจจะเลี้ยงลูกต่างกันแต่แม่ไม่เคยไม่รักลูกไม่เท่ากันนะลูก
ค่ะแม่
ปะ ถึงเวลากินข้าวกันพร้อมหน้าพร้อมตากันละ